สวัสดีจ้า เฮ้ย เห็นปะสวัสดีจ้า มาจ้า มื้อนี้พามาตัด ต้นกระเทียมป่ากัน เห็นบ่ มาจ้ามา ตัดกระเทียมกัน งามเนาะ มึงเนี่ย ไปจ้ะ ไป สวัสดีอีกรอบนึงนะจ้า มา มาตัดกระเทียมกันจ้า เข้าป่า เข้าป่าตัดกระเทียมป่า อ๊บ ฮึบ ฮึบ เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มึงเนี่ย อ้วรั่วคัก แม่พี่น้องจ้า โอ้ย มันคือบ่นั่นให้หนูนี่ คือบ่เห็นให้ข่อยนี่ฮะ งามเนาะ โอ้ย งามงาม นี่จ้ะ มันนี่เห็นบ่ เห็นเห็น จ้ะ บักงาม งามแฮง โอเค โอ้ย ส่ำนี้ก็เมื่อยแล้ว ได้พ่อ พ่อพัดแล้วจ้ะ พอแล้ว เอาแค่นี้แหละ ฤดูพักการพักป่าก็เริ่มแล้วเด้อจ้า เริ่มต้นก็กระเทียมป่าเลย แล้วก็ ธรรมชาติ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ริมคลองน้ำ <laughs> พวกนี้ หลายหลายเลยจ้ะ มึงเนี่ย เห็นบ่ กระเทียมป่าเต็มเลย พอแล้วเหมียวพอแล้ว แค่นี้ก่อน อืม ลงไปได้บ่เนี่ยน้ำ ลงบ่ได้ อุ้ย น้ำ งามงามจ้ะ งามงามน้ำ อ้าย กะ สวยงามนะจ๊ะเนาะ พามาเบิ่ง โอ้ย บ่น่าใส่กล้องอัน ซีนีมาเลย อุ้ยคักบัดนี้ เหยียบดินเหยียบตมโอ้ย ค่อย <laughs> ม่วนละบัดนี้จ้าต่อไป กะสิ ฤดูกาลผักป่า ผักบุ้งป่าก็ผักบุ้งฝรั่งก็จะออก ผักบุ้งฝรั่ง อีกบ่จัก อีกบ่โดนหรอกจ้า ผักบุ้งฝรั่ง แซ่บแกงส้มแซ่บแซ่บ แต่ว่ามันจะออกส้มๆ เฮ็ดเมนูได้บ่ค่อยหลายเฮ็ดแกงเทโพได้ เดี๋ยวจะพามาเก็บ <laughs> คนย่างเล่นจ้ะ ทางนั้นพูนเขาเจ้าย่างเล่น ยังมีคนย่างเล่นอยู่ด้วยจ้ะพูนเห็นบ่จ้ะ <laughs> โอ้ย นี่ไง พามาเบิ่งน้ำ คลอง ของสวิตเซอร์แลนด์ คลองน้ำ เป็นแบบนี้ล่ะจ้ะ อืม หมา หมาเห่า โอเค จ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆของเหมียวนำ แล้วก็ ขอบคุณหลายๆท่าน อิหยังผิดก็ขออภัย เว้าถูกเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า